วันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราจะได้เก็บฝรั่งชุดที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการเก็บมาร่วมทำบุญนะครับ เป็นการทำบุญจังหันเช้านะครับ ทางอีสานเขาเรียกว่าจังหันเช้า อันนี้ก็เป็นฝรั่งที่เราเก็บมานะฮะ ก็สภาพสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ไม่เป็นไร เราเน้นความปลอดภัย ไร้สารพิษ ไร้สารเคมีนะครับ ก็จะเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ไม่เป็นไรครับ เน้นความปลอดภัยนะครับ เป็นฝรั่งที่เราเก็บในวันนี้ ที่จะเอามาร่วมทำบุญจังหันเช้าที่วัด ตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ นี่ ก็วันนี้ก็มีโอกาสดีได้มาทำบุญที่วัด หลังจากที่ไม่ได้ตื่นเช้ามาสักพักหนึ่ง <laughs> ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ
เก็บภาพ
ทุกคนก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะครับ